อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเซียมากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ เรามาเราอยู่ด้วยกันขอตัวจากกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้และลองประดิษฐ์สีทองสร้างสองบ้านเรา เรามาเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ความร่วมกันแล้วก็แบ่งเบาบางเบาเขาเรามาช่วยเหลือกัน
มารวมใจ มาเลเซียพม่า กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนาม
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียน
โอ้โหสุดยอดครับ ยังไม่จบอีกเลย โถ ตกใจ โอ้โห อลังการงานสร้างสุดๆตั้งแต่ครูเนี่ยเป็นพิธีกรแคมป์ไฟมาเนี่ย อันนี้สุดยอดมากเลย โอ้ดูแล้วเป็นอะไรที่ดูแล้วขนแขน stand up เลย โอ้โห สวัสดยอดจริงๆแม่มียิงผู้ด้วย ดีไม่เหมือนสุพรรณบุรี อ้าวสั่งทำความเคารพ คนสั่งทำความเคารพครับ เชิญนั่งครับกองสองครับหนึ่งคนครับกองสอง กองไหนยังไม่ออกกองสามออกมายัง กองสี่โอ้เกือบลืม ขอกองสี่ครับหนึ่งคนครับ กล่าวความชื่นชมยินดีให้กับ เพื่อน อ้าว ทหารที่ไหนเนี่ย
พี่น้องเนตรนารีโปรดยืนขึ้น
ยืนครับ สุดท้ายละ ยืนอีกทีเดียวแค่นั้นเองยืนอีกทีเดียวอ้าวยืนครับยืน นะครับ
แล้วกล่าวคำชื่นชมยินดีให้กับกองหนึ่งว่า เท่มาก
หนึ่ง สอง สามเท่มากเท่มากเท่มากสุดยอดครับผมอ่ะ เท่มากเมื่อกี้ก็ชมว่าเท่มากเราจะรับว่ายังไงอ้าวยืนขึ้นครับ ยืน มือขวาทับมือซ้ายครับ เขาชมว่าเท่มากจะรับว่ายังไงหนึ่ง สอง สาม โอเคเชิญนั่งครับผม และเพื่อไม่